ไหม
ฮะ เดี๋ยวขอแมว เดี๋ยวขอแมว แมวอ่ะมีตังค์แม่
แล้ว
ใช่ เดี๋ยวกะว่าถ้าไปดูรถถูกใจเนี่ย ก็จะกลับมาขอแมวสักสองล้านห้า
แมวมันทำอะไรได้ไม่มีตังค์
แมวอ่ะเขาเป็นเทวดากลับชาติมาเกิด เขาก็จะมีพลังวิเศษ
อืม
เขาก็จะเสกเงินให้เราได้ พอเราบอกว่ามิวมิวแม่จ๋าขอตังค์ซื้อรถหน่อยมิวมิวก็จะบอกว่าแง้วแล้วเดี๋ยวตังค์ก็จะมา
อืม
เราก็นั่งหน้าบ้านกวัก เพราะเรามีแมวหลายตัวไง อันหนึ่งให้เป็นขอพร อีกตัวหนึ่งก็เอาไว้ให้เป็นแมวกวัก
อืม
อะกวัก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  ใช่ปะ แล้วก็ขอแมว แมวจ๋าขอตังค์หน่อย ปกติก็ขอตังค์แมวใช้อยู่ประจำอยู่แล้วไง แม่ไม่รู้หรอ
แมวมาทำอะไรมาได้ล่ะ
ก็แมวเขาเป็นเทวดาเขาก็เสกไง เขาก็ไปเรียกลูกค้ามาซื้อรถ พอเรียกลูกค้ามาซื้อรถเราก็ได้ตังค์ เรามีตังค์เราก็เอาตังค์ไปซื้อรถอีกไง
อืม
ใช่ป่ะ แม่ก็ต้องอวยพรด้วย อวยพรให้ลูกขายรถดีๆ จะได้มีตังค์เยอะ
อืม
ๆ เดี๋ยวให้พันหนึ่ง โอเคไหม พอไหม โอเค อ่ะ โอเค งั้นกิน